เดินเล่นจากข้างในเสร็จแล้วนะคะ ออกมาเดินเล่นด้านนอกกันบ้าง ตรงนี้เขามีเป็น
อืม
Open Air Museum อยู่
ครับ
เดินข้ามสะพานมา เห็นลำธารน้ำสวยๆ อย่างนี้นะคะ ก็เนี่ยเดินข้ามสะพานไปก็ถึงละ
แล้วข้างนอกก็มี exhibition อยู่
ใช่แล้ว
จริงๆในวันนี้อากาศดีมากนะเป็นวันที่อากาศร้อน
ใช่
แล้วก็มีแดดแล้วก็รอบๆเรามีแต่แม่น้ำลำธารแล้วก็มีป่าเต็มไปหมดเลย
ใช่ นี่คือน้ำจากตรงที่เราไปเดินดูเมื่อเช้านี้ป่ะเดี๋ยวเราไปตรง
อืม
Open Air กัน
ครับ โอ้โหแมป
แม็กเขาค่อนข้างที่จะแบบ
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
ชัดเจนมากเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ ตรงนี้ museum ที่เราไปกัน เดินข้ามสะพานมา ก็มาจุดตรงนี้
อืม
จุดสีแดง อ่ะ you are here มันมีทั้งหมด 15 จุดด้วยกัน ถ้าเดินไปจนถึงจุดที่ 15 เนี่ย ประมาณกิโลกว่าๆได้แต่ว่าวันนี้อุ้มจะเลือกแค่เฉพาะจุดที่น่าสนใจให้เพื่อนๆได้ชมกันแล้วกันเนาะ
อืม ครับผม
โอเค ไป
ลุย
จากที่ดูป้ายมานะคะ ตรงนี้นะก็จะเป็นเหมือนกับลิฟต์ลิฟต์ที่เอาไว้ยกพวกถ่านหินต่างๆ
อืม
จากข้างล่างเลยขึ้นมาแล้วเดี๋ยวมันก็จะลำเลียงออกไปอีกประตูหนึ่งตรงนี้ก็จะเป็นส่วน
ครับ แต่เนี่ยเป็นส่วนหัวของลิฟต์
ใช่แล้ว
นี่ไงถ้
ไหน
ำที่เขาเรียงไอ้ถ่านหินออกมา
โอเค อ๋อ จุดตรงนี้นี่เอง
เจ้เมืองนี้มันแบบ มีถ่านหินมีเหมืองเยอะแยะเลยใช่ปะ
ใช่แล้วเมืองนี้ก็จะหลักๆแต่ก่อนเนี่ยเขาก็คงจะเป็นเรื่องของการทำเหมืองซะส่วนใหญ่
เหมืองถ่านหิน
นี่เดินมานี่ได้กลิ่นกำมะถันเลยนะเพื่อนๆ
กลิ่นกำมะถันเลยใช่ปะ
ในน้ำนี่มันคงมีแร่ธาตุเยอะมาก
หินเปลี่ยนสีหมดเลยอ่ะ
ปาไปดูจุดอื่น
ปะ โหอันนี้อะไรอ่ะ
ดูก่อน
นี่เหรอ
ใช่ตรงนี้นะคะเขาก็จะแสดงถึงว่าบริเวณเขตเนี้ยมีแร่ธาตุแล้วก็มีถ่านหินเยอะมากเลยเนี่ยหินก้อนดำๆตรงนี้1 2 3ข้างบนนี่ก็คือ
ถ่านหิน
ถ่านหินทั้งนั้นเลย
หมดเลยซึ่งอันนี้เขาแสดงกระบวนการการเกิดถ่านหินด้วยนะ ดูดิจากแบบ
ต้นไม
ต้น้ไม้ลงมา ล้ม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 ปุ๊บ ทับถมเก็บตะกอนแล้วก็โดน ความกดอากาศความดันอุณหภูมิวูบจนกลายเป็นถ่านหินขุดออกมาใช้
อันนี้อะไร อ๋อ มันต่อเนื่องกันที่นี่เนี่ยมันเหมือนมีการ บีบตัวเข้ามาทำให้พื้นที่ตรงเนี้ย จากแต่ก่อนเป็นเรียบๆอาจจะบีบตัวเข้ามาแล้วชั้น
แปดเนี่ย
ใช่ชั้นหินที่มันอยู่ล่างสุดเนี่ยมันก็ขึ้นมาปรากฏการณ์ให้เราเห็นตรงนี้ ซึ่งนักธรณีวิทยาเนี่ยเขาก็แทบจะไม่ต้องขุดเลยคือมาดูซากตรงนี้นี่สามารถมองเห็นได้กันหมด
อ้าวรู้เลยว่ามีถ่านหิน
ใช่แล้วมันก็จะขุดง่ายเหมือนแบบเขาบีบตัวต้องการให้เราพบเจอเลยตรงนี้ เป็นชั้นขึ้นมาอ๋อนี่เหมือนในรูปเลยนะของจริงตรงนี้
ใช่ layer มันกลับ
ใช่
<laughs> ขึ้นมา
ก็โอ้โหตรงนี้นี่โชคดีมากนอกจากจะอุดมสมบูรณ์แล้วยังมีการบีบตัว
มีปรากฏการณ์พิเศษ
ให้เราได้แบบว่าวิจัยกันแบบชัดๆด้วยตรงนี้ ดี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  เฮ้ย
5,000อะไรอ่ะ
มาถึงตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่น่าสนใจมากๆเลยเพื่อนๆ คือตรงนี้เขามีการแบ่งเขต เหมือนเป็นชั้นหินของความเก่าแก่ คือตรงที่ว่านยืนอยู่ตรงนี้จะเป็น50 ล้านปี แต่ข้ามมาปุ๊บมาเป็นฝั่งพี่ ฝั่งพี่ยืนอยู่100 ล้านปี แต่เมื่อกี้ที่เราไปดูเนี่ยมันมีการบีบอัดขึ้นมา เพราะมันมีการบีบอัดขึ้นมามันเลยทำให้จาก เป็นตั้งอย่างนี้ขึ้นมานอนขึ้นมาปุ๊บ พอมาปุ๊บอ้าว
มาเป็นด้านนี้
เท่ากันเลย กลายเป็นว่ามันแบ่งฟากกันได้อย่างชัดเจน
ชั้นนี้100 ล้านปีนะชั้นเนี้ยชั้นถ่านหิน
ใช่แล้ว เรื่องนี้ถ้าเกิดว่าใครเป็นคนที่ชอบศึกษาเกี่ยวกับเรื่องธรณีวิทยานะมาที่นี่อุ้มว่าสนุกเลยแหละ
ฟินหนัก
อยู่ได้เป็นครึ่งวันเลยอ่ะ
<laughs>
มาค่ะมา100 ล้านปีมานี่
ที่เบอร์10
เบอร์10
อะไรอ่ะ อ๋อ นี่คือเขาบอกว่าจริงๆมันเห็นทำให้เห็นรอยแยกตัวของรอยเปลือกโลก
อ๋อ
หมายถึงว่าพอมันเคลื่อนตัวปุ๊บ แทนที่ไอ้ชั้นที่มันอยู่ชั้นเดียวกันเนี่ยมันจะต่อเนื่องกันเป็นสตริปไอเนี่ยมันเลื่อนออกจากกันทำให้เราเห็นว่ามันชัดว่ามันแบบเลื่อนโดยแนวเฉียงอย่างเงี้ย
อื ม คือตรงเนี้ยมันดีอย่างหนึ่งนะเพื่อนๆ เวลามาแล้วอะบางทีเราก็ไม่ได้เข้าใจอะไรเรื่องเกี่ยวกับพวกเรื่องราวของฟอสซิลอะไรเยอะมาก
กราฟิกมันง่าย
แต่ว่าเขามีรูปที่อธิบายแบบชัดเจนที่แบบเด็กๆเข้ามาก็สามารถที่จะดูรูปแล้วก็เข้าใจมันได้ง่ายๆใช่อุ้มว่าตรงนี้สำคัญมากเลยนะ
ใช่วิธีสื่อสารดี
เดินกันก็ไปไกลพอสมควรเลยนะเพื่อนๆลึกเข้าไปน่าจะเกิน500เมตรได้
อืม ใช่ปวดน่องเลย แต่จริงๆมันเป็นแบบที่ที่เหมาะกับคนที่แบบสนใจเรื่องธรณีวิทยาปฐพีวิทยาอยากเป็นแบบนักหาฟอสซิลหรืออยากจะเรียนรู้เรื่องพวกเนี้ยซึ่งป้ายบอกความรู้เนี่ยคือแบบมันสื่อสารได้ง่ายมากๆเลยแล้วเราเข้าใจมันได้ง่ายเนาะ
<laughs> ใช่แล้วหลักๆเลยนะคะเพื่อนๆเขาก็อยากจะโชว์ให้เห็นเรื่องของกายภาพของเมือง
ครับ
ว่าแบบเฮ้ยเมืองเขานั้นทำไมมันถึงเป็นเหมืองแล้วจากเหมืองไปอะไรคือมันมีความอุดมสมบูรณ์เยอะมากตั้งแต่แบบโอ้โห100 ล้านปีขึ้นมาเนี่ย มันมาอัดแน่นอยู่ที่เมืองนี้
ถ้าจำได้ตั้งแต่ที่เรามีคาษามา
อืม
มันเหมือนนั่งย้อนเวลากลับไปเรื่อยๆ คือหมายถึงว่าวันที่เราไปครั้งแรกเราเห็นแบบผลผลิตพืชผลทางการเกษตรที่มันอุดมสมบูรณ์แล้วแบบทุกอย่างอร่อยมากๆเนี่ย
อืม
เพราะจริงๆมันแบบมันค่อยๆย้อนกลับมาว่าแบบเอ้ยสิ่งที่มันเกิดใต้ดินใต้ดินจนมาวันเนี้ยที่มันเห็นจุดเริ่มต้นของทุกๆอย่างเนี่ยมันคืออะไรบ้าง ซึ่งว่ามันแบบเที่ยวอย่างเงี้ยมันตื่นเต้น
เออเนาะ
เห็นความเชื่อมโยงด้วย
โอเคตอนนี้นะเราก็ได้เห็นจุดเชื่อมโยงของเมืองแล้วนะคะตอนนี้ฉันขอจุดเชื่อมโยงมาที่ท้องฉันบ้าง
ขอด้วยหิวมาก
โอ้ตอนนี้ไส้กิ่วมากแล้วไป
เดินเยอะไปหน่อย
เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันดีกว่า
โอเคจ้ะ
ไป วันนี้นะคะมื้อกลางวันนี้อุ้มพามาทานร้านประจำถิ่นเลยท้องถิ่นก็คือคนในละแวกเนี่ยเขาก็รู้จักกันดี
อ่าฮะ
ร้านนี้ชื่อว่าร้านโคโบรินะคะเป็นบ้านนะเพื่อนๆแบบนี้อ่ะไปเข้ามาเลย
เข้าไปเลย
วันนี้เป็นเมนูนี้ แอบเห็นแล้วคือที่นี่นะคะไม่ต้องสั่ง <laughs> ไม่มีเมนูเปิดว่าจะกินอะไรก็
อืม
จะเป็นตามใจพ่อครัวเลย วันนี้เขาอยากทำอะไรหรือเขาไปเจออะไรที่มันแบบอร่อยมาเขาก็จะเอามาทำเป็นเมนูให้เรา
<laughs> มาทำ อืม
มาแล้ว はいありがとうございますโอ้โห นี่คือเป็นอาหารแบบ บ้านๆจริงๆเพื่อนๆ เดี๋ยวขอลองชิมฝีมือคุณลุงหน่อยอิตาดากิมาส
いただきます
ขอลองชิมหมูทอด มันร้อนๆเลยข้อดีคือมาถึง
ใช้ได้
คุณลุงก็ค่อยทำแล้วก็ทอดแล้วก็ให้เรากิน
อืม วันขอชิมปลาย่างหน่อย น่ากินมากดูดิ อืมอร่อย
ฮะ
กรอบ
แกงกะหรี่เนื้อบด
จริงปะเนี่ย
นึกว่าสลัดตอนแรก
はい、あんみつお待ちどうさまです。
อืม
ใช่
ใช่
クリームあんみつ。こちらが OK？
ของหวานก็ดูน่ากินมาก
น่ากินมาก
ถั่วแดงลองกินถั่วแดงกินกับกล้วยสิ มันชื่นใจ มันเย็นๆ แล้วก็ถั่วแดงไม่หวานมาก บดมาแล้วนิ่มๆ อร่อยดี
อืมมันเย็นเนาะ
เนาะ เย็น
มันแบบ
รู้สึกชื่นใจ
สดชื่น
รู้สึกชื่นใจ เมนูนี้นะคะ เขาเรียกว่าอังมิตสึ
<laughs> เอาเม็ดจื
เผื่อว่าเพื่อนๆแบบว่ามาแล้วก็อยากจะกินขนมของคุณลุงก็ลองสั่งได้
ได้ครับ
โอเค
หวานดี
ตอนนี้เดี๋ยวพวกเราสองคนขอตัวทานก่อนนะ แล้วเดี๋ยวไปเที่ยวกันตอนบ่าย
อืม
ทานเยอะๆ ตอนบ่ายได้มีแรง
Yeah.